ดีจ้า มากินข้าวกับส้มปลาจ่อม ปลาจ่อมคั้นเองเด้อพี่น้อง ตำแตงกับตำ กินผู้เดียวกินบ่หมดพี่น้อง หลายๆ กินบ่หมด อันนี้ก็คือ ลาบหอย สุกแล้วพี่น้อง ลวกกะหล่ำกับบักเขือ มีส้มงัวอีกพี่น้อง มีส้มงัว ทำเอง ข้าวเหนียวเต็มกอง เต็มกระติบ โอ้ย ง่ายมาก ฮ้อนหลาย มาพี่น้องแซ่บๆ นำกัน ส้มปลาจ่อมเขาเอาปลาซิวมาขายให้ก็เลยคั้น คั้นเองกินเองพี่น้อง คั้นสามมื้อกินได้ แนวมัก ให้จำลองก็มักกินจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวเหนียวก็ต้องใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ บ่คือข้าวเจ้าเด้ ขออนุญาตก่อน มีส้มเนื้อ แต่แนวเผ็ดๆ ตำแตงกับเผ็ด กินบักพริกหน่วยกับส้มปลาน้อยก็บ่ได้บัด เผ็ดหลาย ส้มปลาน้อยใส่มะเขือเหลือง ใส่ตะไคร้ ปรุงแล้วข้าวคั่ว ผงชูรส พริกหน่วยกินบ่ได้ เผ็ดแฮง เพราะว่าตำแตงกับลาบหอยนี่ก็เผ็ดคัก ที่ขอไปจะนำมักๆพี่น้องเอ้ย ว่าอ้วนไม่รู้อะไรหรอ